มีที่ดาวตอนไหนวะ
ฮะ
ช็อตมันสิเวอร์กว่านี้คิมคันกูมี iPhone กราบสวัสดีมาบอมบนกูกุคเนียสิบายเฮ้ย
ฮะ
สตรีมละสตรีมละ
ของแท้ยังวะขึ้นเนี่ย เอ้ยของกูอ่ะ
เออของจริง
กูบ่ขึ้นมาฟิว
วันนี้กดไปเบิ่งช่องมึงลี่ดูดูลี่ดูดู
สองสกิลมันแบกเนี้ย มักสองสกิลกับแบกเนี้ย
ลี่ช่องดูดูไหม
มักสองสกิล
เดี๋ยวกูเก็บเบอร์ตีเบอร์ฝูง
เบิ่งช่อง กดเข้าไปในช่อง
เอากูหลินบ่แม่นแรงกากาคือมึงหลินเนี่ย
มึงบอกแต่ข้างหน้ามึงหยอดไง
หลินเด้อ
สวัสดีจ้าวันนี้อยู่กับฟรีฟายเด้อจ้า
คือว่ากูขึ้นลอยดาวตั้งแต่ศาสตร์ที่แล้วมึง เนาะ
กูขึ้นไปเลย
ไอ้กำมันหลินมึงเลย
ข้าเดี๋ยวนะมึง
มาตอนนั้นเขาก็กันรหัสไอ้นี่ก็เสียง ไปเรากู
มันนานนั่นมึงกูแบกนะมึงเหรอมึงติดเขาแหกแล้วมึงเหรอ กินสกามกำลังกูเร็วเสียแล้ว
บ่โอ้คันรหัสเก่ากูบ่ถืออันนั้นเด้อวะโอ้คือสิรหัสโหดกว่านี้วะ
ดาว
เอา หัวกูเม็ดเดียวไอ้เหี้ย พี่เบื่อเนี่ยโอ้ เมียนั่นเมียนั่นไม่แห้งนั่นไม่แห้ง
หัวแตกแดงเถือกไม่มีเหลืองครับ
มันคุ้มไปหมดแล้ว
แค่นั้นแหละ ผมให้เม็ดเดียวพอ
เมียลอง เนี่ยแล้วตัวเขาตายตัว หลังเขามันตาย
โอ้ผมให้แดงเถือกครับไม่มีเหลืองเมื่อกี้อะ เม็ดเดียวนะ ผมให้เม็ดเดียวนะ
ดี
เอ้ยบักนี้มึงบ่มาซอยกูมึงเฮ็ดแม่ง
วันยาวอยู่บอกอ้วย
ผมให้เม็ดเดียวนะครับคนดู
มึง
ล้างใส่ไหม
ไปไป เดี๋ยวมาดิก็มาดิ เย็ดเจ้ พี่เปิดไมค์พี่
อ๋อ คนดูไม่ต้องตกใจนะครับเสียงเด็กกระโปรงมันเข้ามาครับไม่ต้องตกใจนะ
พี่เปิดไมค์พี่ เออมันเสียงมันก็บ่ความกันนะมึงอะ
stream delay เด้
โอ้มึงมีปืนคนดีๆอย่ามาเหี้ย
เดี๋ยวไอ้พี่ไป
เปิดไมค์เปิดไมค์
เชี่ยผมโดนยิงหัวครับคุณดู
พี่เปิดไมค์หน่อยดิ
ผมโดนยิงหัวครับคุณดู
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โหไม่ไหวละไม่ไหวละแบบนี้มันไม่ใช่ละผมว่าโปรบักคีบักเพียนบักเคียนี่โปรครับคุณดู ผมว่าไม่ใช่ละผมมาแท้ละผมมาแท้
เล่นไมค์ไม่เปิดเนาะ
<laughs> มาเด้อ แดง แดง
เอาบ่เห็นตัวคนนี่คือว่าแลนอยู่ไสบักเงี้ยยิงมันแม่งโล่งๆเลยเอา
โอ้บอกอ้วนแก
แดง
คือเขา
โอ้ย
แดง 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 ไอ้เชี่ยมันยิงหัวกูได้ไงวะเจ็ดไม่ล่ะบอง ไอ้เชี่ย เมื่อกี้เป็นการแสดงนะครับผมยังไม่เอาจริง แต่ถ้าผม
ข้างนั้น เบิ่งว่ะ
เอาจริงไม่มีใครมาไหวกับผมอ่ะจริง
โอ้ยตรงนี้แคมบ้านเขียน
สตรีม3ทางเลยนะ
ติ๊กต็อก
เอออยู่ เชี่ยไม่มีเหลืองผสม
เย้มึงกูกดตีคนอะไร
กูโคตรเบื่อไอ้เชี่ย
มึงบ่ได้หัก
มาดูสูตรสไนบักครับเนี่ยสไนบักเนี่ย
กูตายแล้ว
นี่ไง
ตายเฉยแล้ว
สุดยอดจริง
เอ้ย
ฟังก็ติดก็ไปชื่ออะไรเนี่ย
กินมาม่าอยู่พี่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมใส่
ถูกเขาฟัง
รถที่ยังอย่างคือเข้มเนี่ย
มึงเป็นคนซื้อมามึงถามมึงคุยน่ะ
เอา
เราเรียกให้ไหม ไม่เรียก
นะ เจ้าเลย เขาจะว่าเขารถมาขายบ่
ต้องเข้มต้องเผ็ดคนนี้นะมีไร
พี่ เขาจะว่ารถมาขายบ่กูขายให้มาขายแล้วเจ้าว่า
ไอ้ที่ไม่อัดตัวตาย ไอ้ที่นี่กลัวตายจ้ะ
จะตายแล้ว
ไอ้ที่นี่กลัวตายจ้ะอัดตัวกูตายเลยนะ
โอ้ก็มาเดี๋ยวเผ็ดให้
เฮีย ไม่ใช่ละกูว่าแม่งปู
เครื่องเผ็ดเครื่องเข้ม
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใจ
ไม่ใช่ละแบบนี้ผมว่ามันไม่ใช่ละ
บอก
ผมกินมาม่าอยู่พี่ผมเลยใส่เยอะ
อัดตัวอีกละ
กินมาม่าอยู่พี่
เอา
ผมนี่ชอบจริงๆเลย
มาม่าอยู่ผมใส่เลยโคตรตากเลยอะผมกิน
ใครอ่ะใครอ่ะเล่นด้วยเสียใคร
ลงมาแล้ว
แฮมเมอร์เชโด
ทำมาม่าอยู่พี่ก็เลยใส่ให้
ได้ครับได้
นี่หลังเขา นี่ระเบิดระเบิด
ได้เลยครับแฮมเมอร์
ย้อนน้ำข้าง
ตายแล้ว
โอ้มาม่ากับพริกครับพริกเนี่ย
เอาไปหุ้มตายแล้วนี่
เชี่ย ไอชิ้นนี้เวอร์จัง
หลังหัวสาม
ไอชิ้นนี้น่ากลัวจัง ไม่น่าติดเล่นเลยแพ้เลยกู
เขาไปแล้ว
แพ้เลยกู เชี่ย
แม่ไปฟาดหัวเหมือนกัน
เข้ามาครับเลขทีมอ่ะ เขาเลขทีมมาครับ
กินมาม่าอยู่
อันนั้นก็เรียนไปน้ำที่พวกรายงานของตัวแทน
โอ้เรียนไปฟาดหัว
เขาเลขทีมมานะครับเนี่ยเลขทีมอ่ะ stream กูน่าจะดีเลยจ้ะ